กด้วยตะกี้นี่ เขาถามว่านายก
ถึงด่านลาวที่เรียบร้อยเตรียมพร้อม เป็นไงบ้างครับ
ไปเที่ยวแดนสวรรค์ก่อนนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
ฮัลโหล
ครับ
ประจำอยู่ที่นี่ใช่ไหมหน้าด่านเลยเนาะ
ใช่ครับ ไม่ใช่หน้าด่านครับอยู่ตรงเวียงจันทร์อยู่ตรงสนามบินครับ ตรงหน้าสนามบินครับ
ไปเลยครับตอนนี้ถึงบริเวณด้านหน้าของแดนสวรรค์ โอ้กำลังปรับปรุงนะครับสวยงามมาก
ตอนนี้ก็กำลังซ่อมแปลงใหม่นะครับทางอาจจะดีเท่าไหร่
ก็มีการทำเส้นทางขึ้นไปใหม่ครับขยายถนน อลังการเลยอันนี้ ด้านหน้าก็จะเป็น เทือกเขาที่เราจะขึ้นไปสู่แดนสวรรค์แล้วครับในทางแดนสวรรค์สนามกอล์ฟ
แล้ว นะครับ
อ่างน้ำเงินนะครับด้านหน้าเรา
ปากน้ำยังครับยังไม่เสร็จใช่ครับ
มาถึงบริเวณทางขึ้นสู่ รีสอร์ทด้านบน
อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ จะรับน้ำส้มอร่อยอร่อยนะ นี่ก็เข้ามาในส่วนของห้องเกม
เขาขยายขึ้น ขยาย
มาถึงแล้วคณะเรา
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ได้ได้ได้
เป็นในส่วนของโซนใหม่ที่ได้มีการปรับปรุงนะครับ มากันแล้วครับคณะเรา จะเป็น เรือแล้วก็ท่าเรือที่กำลังปรับ กับบรรยากาศก่อนจะออกเดินทางนะครับล่องเรือ
เยี่ยมมาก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 
นี่เป็นบริเวณท่าเรือของรีสอร์ทนะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุง ทำใหม่นะครับเพื่อรองรับการท่องเที่ยว
กระโดดนะ
นะ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
เตรียมพร้อม หลังคาเรือ
เอายายรองเท้ามันยังไม่ไปเหรอ
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหม รวมรวมตรงนี้รวมตรงนี้ รวมตรงนี้
ข้ามกันมา นี่ก็เป็นท่าปีนครับ เพื่อความพยายาม ผู้ใดที่ เรามาดูว่าเดี๋ยวมันจะมีใครปิ้นมั้ง ก็แสดงว่าแข็งแรงทุกคน
สวยมากครับ
ตื่นมาไม่เห็นใครเลย
เยี่ยมเลย
มาแล้วนางงามต่างๆ ขึ้นจากเรือแล้วนางงาม พี่เลี้ยงนางงามสปอนเซอร์นางงาม นี่ครับนางงามนี่ก็เป็นช่างแต่งหน้าทำผม นี่ก็มาในช่วงของการสำรวจห้องพักครับ
มีโต๊ะบาคาร่าอยู่นะ
อันนี้คือ
อืม เป็นห้องสูตรนะครับของแดนสวรรค์
ทำยังไงถึงจะเป็น วี ไอ พี ได้
ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ส่วนมากจะเป็น
เป็นแขกใน
ใหม่ก็คือจะเป็นห้องอ่า Superior
สุพิเลียปรับปรุงแล้ว
ปรับปรุงแล้วเปิดประมาณสักได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
โอ้ สุพิเลีย
ไปก่อนมา
นี่ก็มา
เข้ามาเข้ามาในกล้องเลยทุกคน
ทดสอบที่ห้องคาราโอเกะกันนะครับ
เร็วๆ
เมาแล้วนะ
เห็นหมดไหมลูกเห็นหมดไหม
เป็นอาหารเช้านะครับที่ โรงแรม อันนี้ก็ออกเดินทางจากรีสอร์ทแดนสวรรค์น้ำงึมรีสอร์ทนะครับ เพื่อเดินทางกลับสู่ด่าน ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ สัมภาษณ์ไปทีละท่านเลยนะครับ
สบายมากเลยค่ะวันนี้สบายดีค่ะ
พูดไม่ออก
รู้สึกเบาใช่ไหมคะ
เบาหวิวเลยค่ะ
ข้างหลังเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ
เฮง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 ค่ะ
เองบางคน
ข้างหลังเฮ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 ง
เอง บางคนก็มีความสุขนะครับ หลายท่านมีความสุขนะครับจากหนองคาย
เจ็ดพันหมาบอกสบายสบาย
อ่า
สบายสบาย
อาชีพหนองคายประสบความสำเร็จเนี่ย
เอ่อ ข้างหน้าว่าไงบ้างครับ
ถ้ามาอีกนะคะต้องมีร้อยเอ็ด
ขอนแก่น
อุดรขอนแก่น
มาให้หมด
เมืองเลยหนองคายเดี๋ยวมาด้วยกันอีกนะคะ
โทรนำมันอีกเรื่องหานักข่าว
หลังว่า
ก็มาถึงบริเวณสนามกอล์ฟของแดนสวรรค์นะครับ
น้องต้อม
นี่ก็เป็น
ถ้าถ้าเอาคุยให้เสร็จก่อนคุยให้เสร็จก่อนลูกเอาคุยให้เสร็จก่อน
คลับเฮาส์
คุยให้เสร็จก่อน ถ้าถ้าอันนี้อะไรเนี่ย
ก็เป็นบรรยากาศของสนามนะครับ ที่แดนสวรรค์น้ำงึมตอนนี้ก็ปรับพื้นที่ปรับปรุง หญ้า ตอนนี้ก็ได้เข้าสู่พื้นที่การสำรวจสนามนะครับ เก็บภาพบรรยากาศของสนาม นี่ก็เป็น จุด บรรยากาศ สนามเนินเขานะครับ ทั้งหมดจะเป็นสิบแปดหลุมเนาะ
นี่ยาว
อืม
เลย
บอก ตัวนี้เท่าไหร่นี่ จักหลา
ร้อยไป
มองนี้มีความปลอดภัยดูแล